วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวรญาณบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยเครือข่ายโคกหนองนามุกดาหาร นางอัญชรีกันมาพิจิตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร และประชาสัมพันธ์จังหวัด สวทมุกดาหาร ร่วมกิจกรรม เอามื้อสามัคคี ดำนาข้าวไรเบอรี่แบบประณีต พร้อมปลูกพืชบนคันนาทองคำ ณ สวนหลังจวน เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากเก็บเกี่ยวไปในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา นายวรญาณบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้ทำสวนหลังจวน เป็นศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ยืนต้น ทำนาปลูกข้าว การเลี้ยงปลา กบ เป็ด ไก่ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ และจัดการตามบริบทพื้นที่ เพื่อให้เป็นจุดเรียนรู้การศึกษาดูงานของหน่วยงานองค์กรเครือข่าย และประชาชนบุคคลทั่วไปที่สนใจ นายวรญาณบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวอีกว่า พื้นที่หลังจวนผู้ว่าต้องการทำเป็นแบบอย่าง เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนได้นำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเกษตรผสมผสานตามความเหมาะสมของพื้นที่ สำหรับข้าวที่ปลูกในครั้งนี้เป็นข้าวไรเบอรี่จำนวน ห้าพัน กอ คาดว่าจะใช้เวลาอีก สี่ เดือน จึงจะถึงเวลาเก็บเกี่ยว และกิจกรรมในวันนี้ยังได้สร้างความรักความสามัคคี ทั้งการทำงานและรับประทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข
มีอาหารการกินหิ้วปิ่นโตกันมาครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ตามวิถีชีวิตของพื้นบ้านเราครับ เราเราก็ไม่กล้าพูดว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราพยายามที่จะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่ทำให้ รวมเกษตรกรหรือแม้กระทั่งผู้ที่มาศึกษาดูงานได้มีโอกาสมาดูการทำงานลักษณะแบบนี้อย่างอย่างผสมผสานครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีกบร้องก้องจวนเป็นแต่หมื่นแค่นั้นแหละ อ้าวท่านผู้ว่าลงแล้วใครที่เลอะที่
ตรงนี้ลึกมาก
ลึกนายไม่กลัว
เป็นแบบอย่างนะครับ สิ่งใดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วไปประยุกต์ใช้กับแต่ละครัวเรือนเนี่ยผมคิดว่าก็เราก็จะยินดีนะครับ ทุกสิ่งทุก